สวัสดีค่ะ พบกับข้าวหอมสกุชี่นะคะ ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำสกุชี่ไอติมนะคะ แบบง่ายๆนะคะ อุปกรณ์ของเรานะคะก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็มีแค่4อย่างเท่านั้นค่ะ ก็คือโรลม้วนผมแบบนี้นะคะ เป็นรูปต่างๆนะ นี่เป็นรูปต่างๆนะคะ อันนี้เราซื้อจากร้านสุภากรบิวตี้นะคะ และอันนี้นะคะนี่มันจะถุงของมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ หาซื้อได้ตามร้าน เสริมสวยทั่วไปนะคะอันต่อไปนะคะก็จะเป็นไม้ไอติมนะคะ นี่เปื้อนกาวนิดนึงนะไม่เป็นไร อันที่3นะคะก็จะเป็นกรรไกรนะคะ อุ้ย เมื่อกี้เพิ่งตัดถุงมันมาต้องขอโทษด้วยนะคะ แล้วก็อันที่4นะคะอันสุดท้ายก็จะเป็นกาวนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ค่ะ อุ้ย ขอโทษนะ เมื่อกี้มัน กล้องตกนะคะ ค่ะตรงนี้นะคะมันก็จะเป็นแบบว่า ตรงกลางของมันนะคะ ตรงกลางของมันนะคะก็จะเป็นเนี่ยเป็นรูปร่างอย่างนี้นะคะติดกันไม่สามารถใส่ไอติมได้นะคะงั้นเราก็จะทำวิธีการ ตัดกันค่ะแล้วก็จะมา ตัดกันเลยนะคะ อุ้ย วาย กระเด็นเลยนี่นะคะก็จะได้2ซี่แบบนี้นะคะ เป็นรูปดอกไม้นะคะสีส้ม เป็นอย่างนี้แล้วเราก็จะมา ทากาวนะ ขอปิดกาวก่อนเดี๋ยวเราขอไปเปิดกาวแป๊บนึงนะ โอเคแล้วก็แกะกาวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วเราก็จะมาทากันเลยนะคะ นี่ทากันเลยนะ ทาลงไปตรงกลางช่องเล็กๆของมันนะคะ ใครที่อยากส่งของให้เรานี้ก็ส่งมาได้นะคะ เดี๋ยวเราจะบอกที่อยู่ด้วยนะคะ โอเคแล้วก็ทากันเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็ไปรอให้มัน แล้วเดี๋ยวเราขอไปทากาวไม้ไอติมก่อนนะ โอเคแล้วก็ไปทากาวที่ไม้ไอติมเรียบร้อยแล้วนะ ก็ เดี๋ยวเราก็จะมาทากาวอีกรอบนึงนะเพราะมันไม่ทนเลยเมื่อกี้ ไม่เป็นไรนะคะเมื่อกี้เสียงแม่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่นะแล้วก็ทากาวตรงนี้เสร็จแล้วเห็นไหม โอเค กาวกับกรรไกรก็เสร็จไปแล้วนะคะแล้วเราก็จะมาประกบกันนะคะ นี่ ก็ได้แล้วค่ะไอติมของเรา นี่นะ ได้ละ ใครอยากตกแต่งก็ตกแต่งได้นะคะ สนใจติดต่อไลน์มานะ ก็บอกที่อยู่ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปตกแต่งลวดลายดีกว่า โอเคเราก็ยังไม่ตกแต่งนะเดี๋ยวเราก็จะมาตกแต่งให้ดูกันนะคะก็เราก็จะเอา เป็นซอสราดเนาะที่เราได้มาจากพี่จีน่าอะค่ะสกุชชี่นะคะที่เราถ่ายคลิปไปนานแล้วก็ เราก็จะมาใช้เป็นสีน้ำตาลก็แล้วกันนะ มองเห็นกันไหมโอเค เป็นสีน้ำตาลนะคะเดี๋ยวเราขอไปราดก่อนนะ ค่ะแล้วก็แบบว่า อุ้ย ขอโทษที ค่ะมันก็แบบว่า พอดีซอสราดหมด ไม่เป็นไรนะคะเราก็เลยใช้สีอะคริลิกทาแทนนะอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะพอดีว่าเราเพิ่งทดลองทำนะ แต่สำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะก็ติดต่อมานะคะอย่าลืมนะคะติดต่อมานะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย